แต่
อะไร ได้ได้ตรงนี้ก็ได้
แกไม่เป็น
อืม ขนมปังใส้กรอกมันจะเป็นแบบนี้เลย
หาอันทำไม
โอ้ โอ้โห
ทำไมได้
บิ๊กวัน
อันไหนก็มียาอันนี้ก็มียา
อันนั้นนะโอเคอันนี้ของตา ตาล้างมือก่อน
เดี๋ยวไม่ได้ล้างมือแล้ว
โอเค อืม อุ้ย อืมอืม ไส้กรอกใหญ่มาก อืม <laughs> แล้วก็ตามไปครกด้วย
หาอะไรไม่ ไม่อยาก ไม่ชอบขอ หาไม่ใครบีบไว้ตรงนี้อ่ะ
คืออะไรลูก
อุ้ย ไม่ ไม่อยากไม่เอาแบบนี้จัง
นั่งนี้ก็
ตรงนี้
ไม่นั่งข้างล่างเหรอ
ข้างล่างมัน มันมีนาวา
อืม
ยังมีลายนาวาเลย
อืม หล่นเลย <laughs> นั่งดี
คนนี้อ่ะ แล้วคนนี้สิ
ๆนั่งล่างดีกว่าลูก
ไม่มีนี่มันตา แต่ ปากของเมียเป็นสีอะไรอ่ะ
มันสีสีแดง
ทำไม
นะ
เมียขอดูปากของของตา ปากของตาเป็นอะไร ยาโด
<laughs> ยาวใส่
สมเมีย กินอันเป็นยาโดก่อน
แต่ใกล้จะหมดแล้ว
ของกันของเมีย ของเมียเป็น A B C ตัวของเมียเป็น A B C แล้วก็เมียมีไส้กรอก A B C ด้วย
อืม
ตา บอกที
น่ากินหมดละ
อ๋อ เออ ตาชนะ
อืม
เออยับแล้วที่หัวจัง ก็เลยบอกเออชนะเลย ตัวเมียไม่เห็นมั่นใจเลย เมียไม่เห็นมั่นตา
มันอยู่ไกลลูก
นี่ไงเมียเห็นแล้ว
อ๋อมันบังอยู่ตรงโน้นน่ะมันไกล
นี่ไงปักอันนี้ ลงไปเลย ใส่แว่นตาด้วย